กลับมากระโดดกันต่อครับกับเขย่งก้าวกระโดด
กระโดดใช้ชีวิตครับ
ถูกต้องเลยฮะแม่มาถึงช่วงผมเลยดีกว่านะฮะพี่ดอทครับช่วงตัวจริงผมบอกได้เลยว่าเขาคนนี้เนี่ยชีวิตเขามีแต่เสิร์ฟฮะ
เขาเป็นบ่อยนะครับ
ไม่ใช่ฮะการุณาฟังฟังผมให้จบจบจบต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้นะฮะตัวจริงของผมในวันนี้เนี่ยชีวิตเขามีแต่เสิร์ฟเซตและก็ตบครับ
โอ้โห ครับ
ผมรู้แล้ว ผมรู้ว่าคุณจะพาไปคุยกับนักวอลเลย์บอลสาวปลื้มจิตใช่ไหม
ไม่ใช่ต้องบอกเลยว่าเขาคนนี้เนี่ยนะฮะเป็นคนที่เสิร์ฟเซตและก็ตบให้กับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมาถึงจุดนี้เลยครับ
โอ้โห
และคนหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่เสิร์ฟให้ทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้นั่นคือเขาคนนี้ครับโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรครับ และตอนนี้ครับเราก็มาอยู่กับโค้ชวอลเลย์บอลหญิงของเรานั่นเองครับสวัสดีครับโค้ชอ๊อดครับโค้ชเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรผมอยากรู้ฮะอะไรเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามาชอบกีฬาวอลเลย์บอลฮะ
สวัสดีครับ อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอล
อ๋อคุณพ่อก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลเลย
ครับแล้วสังคม ที่ผมอยู่ตอนสมัยเด็กๆเนี่ย
ครับ
ก็ไปอยู่ในสังคมที่เขาเล่นวอลเลย์บอลกันเยอะ
แล้วเรามาเริ่มต้นจริงๆแบบเข้าสู่เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลจริงๆนี่ตอนไหนครับ
ติดทีมชาติเนี่ยอายุ17ตอนนั้นยังใช่ครับอายุน้อยที่สุดอายุ18เราก็เข้ามาเข้าแคมป์ทีมชาติอีกครั้งหนึ่งมันจะมีแข่งกีฬาเมอร์เดกาเกมที่บรูไนนั่นแหละครับผมได้ลง6คนแรกแล้ว
ถือว่าอายุน้อยมากๆเลยนะฮะ อ๋อนี่คือเป็นตัวจริงครั้งแรกของเราเลย
ใช่ครับแล้วเราก็ได้เหรียญทองพออายุ19ก็แข่งซีเกมครั้งที่13ประเทศไทย
ลงไป
เราก็ เป็นแชมป์กันปี2528นะครับ
20ผมยังไม่เกิดเลยครับ มันมาเริ่มต้นได้ยังไงเกิดอะไรขึ้นเราถึงมาเป็นโค้ช
ครับ
ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิง
ก่อนที่จะเป็นโค้ชทีมหญิงเนี่ยผมเป็นโค้ชทีมชายมาก่อน
โค้ชทีมชายก่อนด้วย
ตอนเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ย
ครับ
รุ่นพี่เขาขอให้มาเป็นโค้ชเพราะว่าเราเป็นนักกีฬาทีมชาติก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เริ่ม
อ๋อ
เป็นโค้ช
ครับผม
มาเป็นโค้ชทีมวอลเลย์บอลหญิงปี
ครับผม
2540 เป็น National Team 2001 เอาเด็กพวกนี้อายุ 15 16 17 เนี่ยมาฝึก
พอเป็นผู้หญิงและเป็นเด็กอีกเป็นยังไงบ้างฮะความแตกต่าง
ครับ ครับ ก็มีความแตกต่างนะผู้หญิงก็มีความอ่อนไหวบางคนเนี่ยอาจจะไม่กล้าที่จะแสดงออกไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะปรึกษา
พูด ยกตัวอย่างได้ไหมครับแบบบางเรื่องที่แบบว่าเอ้ยเขามีปัญหาแต่ไม่กล้าพูดกับเราจะเป็นจุดเล็กๆกลายเป็นจุดใหญ่อะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
ส่วนใหญ่ นักกีฬาก็จะมีปัญหาเรื่องหัวใจเป็นธรรมดาของวัยรุ่น
หัวใจนี่คือหมายถึงว่าเฮ้ยหัวใจไม่แข็งแรง
ไม่ใช่ครับ
วิ่งแล้วเหนื่อยความรัก
คือก็มีความสนใจฮะเพศตรงข้ามบางทีฝึกซ้อมหนักๆเนี่ยกลัวกล้ามจะใหญ่ต้องซ้อม
อ๋อครับผม กลัวไม่สวยผม
ครับก็ฝึกซ้อม weight training ต้องวิ่งต้องเล่น weight เนี่ย
ครับ
มันต้องแข็งแรงเพราะตอนเริ่มต้นเนี่ยยกน้ำหนักแค่ 40-50 กิโลเนี่ย
ครับผม
เขาก็ยกไม่ไหวเขาก็ร้องไห้แล้ว
ยก40 กิโลเลยครับ
40-50 กิโลตอนนั้นก็เบามากฮะ
เบาเลยครับ
แต่ผมก็บอกว่าไม่ต้องตกใจอีกปีกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวจะได้เป็นร้อยบางคนนี่ขึ้นไปถึงร่วม200
โอ้
กิโลเลยน้ำหนัก
อย่างเงี้ยฮะ200 โลเลยครับ
ก็เนี่ยฮะเขาก็
<laughs> โค้ช
กลัวว่ารูปร่างจะไม่สวยจะมีกล้าม
แล้วโค้ชแก้ปัญหายังไงฮะ
ก็ต้องอธิบายให้ความรู้เขา
พูดถึงเรื่องแรกไปแล้วนั่นคือการเสิร์ฟความเป็นนักกีฬาให้กับนักวอลเลย์บอลหญิงเสิร์ฟแล้วเราต้องมาเซตนั่นคือการฝึกซ้อมผมได้ยินมาเลยฮะว่าโค้ชของเรานี่โหดมากๆ
การที่เราจะทำให้นักกีฬาของเรามีความทนทาน
ครับผม
ในการฝึกซ้อมคืออึดรู้ไงก็ต้องมีพละกำลังก็ต้องวิ่ง
ครับผม วิ่งนี่คือสมมติ
ยังวิ่ง 2,000 เมตร สนาม 400 เมตรเนี่ยวิ่ง 5 รอบ
ครับผม
ต้องให้ได้ 9 นาที 30 วินาทีแต่นักกีฬาบางคนวิ่งได้แค่ 8 นาทีครึ่งนะ
แล้วมีไหมฮะสมมติแบบ
มีไม่ผ่านนะมีไม่ผ่าน
ช่วง แรกพอไม่ผ่าน
คนหนึ่งก็เอาใหม่หมด
โอ้โหหมวดเดียวทหารเลยโยนทั้งกองร้อย
<laughs> เป็นการฝึกฝนทางจิตไปด้วยกับอุปสรรค ที่ขวางกั้นไว้พวกเขาต้องผ่านไปด้วยกันมันก็อาจจะมองว่าโหดแต่จริงๆแล้วมันก็คือการสร้างนักกีฬาให้มีขีดความสามารถทางจิตเนี่ยเข้มแข็งเวลาที่เขาเจอสถานการณ์ที่กดดันในเกมการแข่งขันเนี่ยเขาต้องรับมือกับมันได้
หลังจากเตรียมตัวเตรียมพร้อมฝึกซ้อมอะไรกันมาจนวันนี้ฮะ ทีมวอลเลย์บอลหญิงของประเทศไทยอย่างที่คนได้เห็นกันอย่างที่คนได้รู้จักกันในตอนนี้เนี่ย ถือได้ว่าประสบความสำเร็จแล้วสำหรับโค้ชคิดว่าไงบ้างฮะสำหรับตอนนี้
ความสำเร็จที่ผมทำอยู่เนี่ย
ครับ
มี2องค์ประกอบองค์ประกอบที่1คือเรามีนักกีฬาของเราเนี่ยเป็น top player ของหรือยังแต่
หรือยังใช่ไหม
หรือยัง
ครับผม
อันที่2คือเรามี staff ของเราเนี่ยระดับโลกหรือยังที่มีคุณภาพที่ดี คำตอบตอนนี้ผมบอกว่าผมมีแล้วมีนักกีฬาหลายคนที่เป็นนักกีฬายอดเยี่ยมของโลกทีม staff ผมเนี่ยซึ่งได้รับการยอมรับ
ครับ
จาก ทั้งองค์กรภายในประเทศว่าเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จได้รับรางวัลอะไรต่างๆมากมายแล้วก็ได้รับการยอมรับจาก ในภูมิภาคอาเซียนในเอเชียในเวทีโลก
ครับผม
ว่าทีมสตาฟของเราเนี่ยเป็นทีมสตาฟที่ดีเข้มแข็งก็รู้สึกว่า ชีวิตการเป็นผู้สอนผมเนี่ยได้สำเร็จในระดับหนึ่งแล้ว
แมตช์ไหนที่ทำให้โค้ชรู้สึกแบบโหทั้งกดดัน แล้วก็ประสบความสำเร็จในพร้อมๆกันแบบมันเป็นแมตช์ที่น่าจดจำที่สุดในชีวิตดีกว่า
โอ้ก็ปี 2012 โอลิมปิกที่ลอนดอนที่เราคัดเลือกที่ญี่ปุ่น
ครับผม ครับผม
แมตช์สุดท้ายเนี่ยถ้าเราชนะเนี่ยโอกาสที่เราจะได้ไปโอลิมปิกเนี่ยมีถึง 99% แล้ววันนั้นล่ะเราเล่นกับคิวบาซึ่งคิวบานี่สุดยอดของโลก
สุดยอดของ
ถ้าเราชนะ 3-0 เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะใสเลยได้ไปแน่นอนแต่เราชนะ 3-1 เนี่ย มันต้องรอลุ้นคู่ต่อไปซึ่งเป็นคู่ญี่ปุ่นเล่นกับเซอร์เบีย
เรียกได้ว่าแมตช์นี้ก็คือเป็นทั้ง จุดพีคที่สุดเป็นความภูมิใจอีกหนึ่งอย่างและก็เป็นจุดที่ทำให้ได้ที่สุดเหมือนกัน
ใช่ครับก็กีฬาก็เป็นอย่างนี้
มันต้องมีแพ้และมีชนะ
ใช่ครับ
ถึงแม้แบบเราทำเต็มที่ของเราแล้วดวงอาจจะไม่เข้าข้างข้างนี้คิดว่าเราได้อะไรจากการเป็นโค้ชทั้ง16 ปีนี้บ้าง
ที่ได้รับอย่างชัดเจนที่สุดคือความสุข แฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลพี่น้องชาวไทยที่เป็นกำลังใจพวกผมพ่ายแพ้หรือ ชื่นชมยินดีในทุกครั้งที่ผมทีมเราชนะ ทุกคนได้มอบความสุขให้กับผมมากนี่คือสิ่งที่ผมได้รับผมได้เรียนรู้ไปกับการเป็นโค้ชที่ดีทำทีมมีทั้งปัญหาและอุปสรรคมากมายทั้งปัญหาและอุปสรรคเนี่ย เป็นครูที่ดีสำหรับผม
แล้ววันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณตัวจริงของเราในวันนี้นั่นก็คือโค้ชอ๊อดนั่นเองนะครับที่มาให้
ครับยินดีครับ
ข้อคิดดีๆนะฮะให้ความรู้นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายจริงๆครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ยินดีครับยินดีครับผม
และอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตนะฮะที่เอื้อเฟื้อสถานที่แห่งนี้ให้กับเรานะครับที่สำคัญนะฮะอยากฝากทุกๆคนฮะติดตามชมติดตามเชียร์และคอยให้กำลังใจนะฮะทั้งโค้ชแล้วก็นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยกับการแข่งขันด้วยแล้วกันครับ ต้องขอบอกไว้ณจุดนี้เลยว่าตัวจริงที่ผมไปพูดคุยเข้ามาในวันนี้เนี่ยเป็นตัวจริงที่ถือได้ว่าสูสีกับผมมากที่สุดที่เคยเจอมาเลย
ครับ สูสีในด้านความสูงนะฮะไม่ใช่ความสามารถนะพี่ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะให้เรานะฮะไปพูดคุยกับตัวจริงคนไหนนะครับท่านไหนก็สามารถมาบอกเราได้
ครับ ครับ
นะครับรวมไปถึงนะฮะทำนองนั้นครับใครที่อยากจะให้ศิลปินท่านไหนนะครับมาโชว์นะฮะความสามารถพิเศษหรือว่าพูดคุยกันแบบเจาะลึกก็สามารถบอกได้และอยากให้ผมไปออกสนามที่ไหนก็บอกกันได้เหมือนกันนะฮะใช่แล้วนะครับทาง
ครับ
www.seedmcot.com นะครับหรือว่าทางอีเมลของเราด้วยนะฮะคือ tv@seedmcot นั่นเองนะฮะ
หรือจะเป็น 5 ช่องทางทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของเรานะครับ Facebook YouTube
ครับ
ครับ
Instagram Line และ Twitter
ใช่แล้วนะฮะ
Seed MCOT หมดเลยครับ
หรือถ้าเกิดว่าอยากจะคอมเมนต์บอกว่าอยากเปลี่ยนพิธีกรนะฮะ
ครับ
เบื่อหน้าสองคนนี้แล้วนะฮะ
ครับผมมาเลยครับ
บอกมาได้หรอ
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้อง
บอกไอ้พวกมาใหม่แล้วเปลี่ยนเลยก็ดีเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวเพิ่งเทปแรก
อ๋อครับผมอย่า
เดี๋ยว
เอาหมดเวลาของเราแล้วครับ
ครับผม
วันนี้เราต้องขอขอบคุณสถานที่เท่ๆตรงนี้ด้วยนะครับ
ครับผม
นั่นก็คือ Inso Cafe and Dessert นะครับที่ The Shops Grand พระราม 9 ครับ
ใช่แล้วนะฮะวันนี้ก็คงหมดเวลาพวกเรา3คนแล้วนะครับยังไงมาเจอกับพวกเราได้นะฮะกับรายการเขย่ง 9 กระโดด
กระโดดใช้ชีวิต
กระโดดใช้ชีวิต
ใช่แล้วนะครับเป็นประจำทุกวันพุธนะฮะ 5 ทุ่มครึ่งนะครับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนแล้วฮะ
ถูกต้องเจอกันใหม่สัปดาห์หน้ากับพวกเราครับผมวันนี้ลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
ความยากความลำบากความท้อเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นในชีวิตเพราะมันจะทำให้เราโตขึ้นเมื่อคุณผ่านอะไรที่มันยากเมื่อคุณพยายามอย่างหนักเลยเพื่อจะถึงเส้นชัยเนี่ยคุณจะรู้สึกมีคุณค่าเมื่อคุณประสบความสำเร็จจงจำได้ว่าคุณไม่ใช่คนแรกที่เคยท้อหรอกคนที่เขาไปถึงเส้นชัยแล้วเขาเคยล้มมาเหมือนคุณนั่นแหละ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องกัดฟันสู้ต่อไปครับผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ในบางครั้งเนี่ย น้องๆอาจจะ มองไม่ถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การศึกษาจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลง เพราะว่าอย่างน้อยมันได้นำพาความรู้มา อาจจะเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆแต่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเนี่ย อาจจะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ก็ได้
สัปดาห์หน้า พบกับความน่าสนใจของ 5 หนุ่มนักดนตรีมากฝีมือ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังกับพวกเขา ETC และตัวจริงในเรื่องลี้ลับต้องยกให้ป๋องกพลทองพลับ มีวันนี้เพราะผีให้